สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้เวลาของการคัดต้นลีกวนยูอีก1วันต้นลีกวนยูนะคะ ตอนนี้น้องยาวได้ประมาณ 70 เซนถึง 90 เซนแล้วค่ะคำสั่งซื้อในวันนี้นะคะ คุณลูกค้าตามมาจากแอปฟ้าค่ะ การคัดต้นลีกวนยูของสวนเรานะคะ เราก็จะดูความยาวตามที่ระบุให้คุณลูกค้านะคะแล้วก็เลือกที่มีพุ่มฟอร์มกิ่งก้านยาวเยอะๆค่ะคำสั่งซื้อในรอบนี้นะคะ เป็นการแพ็คส่งกล่องค่ะ ก่อนที่เราจะแพ็คส่งกล่องนะคะ เราก็มาเก็บฟอร์มน้องค่ะ โดยการเอาฟอร์มน้องนะคะ ให้มาอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถอดกระถางออกค่ะ พอเราถอดกระถางออกนะคะ เราก็จะมีการห่อกระดาษแล้วก็ห่อตุ้มนะคะ หลังจากที่เราห่อตุ้มเสร็จ เราก็จะมีการมัดตุ้มอีกรอบนึงค่ะ ขั้นตอนในการจัดส่งกล่องนะคะ ก็จะค่อนข้างที่มีกรรมวิธีในการแพ็คเยอะกว่าการที่มารับหน้าสวนค่ะ การแพ็คส่งต้นลีกวนยูลงกล่องนะคะ เราจะแพ็คตอนเช้าค่ะ แล้วก็จัดส่งกันประมาณช่วงบ่ายโมงนะคะ ต้นไม้ถ้าภายในกรุงเทพนะคะ ต้นไม้จะถึงคุณลูกค้าภายใน 1 วันค่ะ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะถึงภายใน 2 วันค่ะต้นลีกวนยูนะคะ น้องอยู่ได้ทุกสภาพอากาศค่ะ อยู่ได้ทั้งแดดจัดนะคะ ในร่มหรือว่าแดดรำไรค่ะ การดูแลนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละสภาพอากาศค่ะ ปุ๋ยที่ทางสวนใช้ในการบำรุงนะคะ ก็จะเป็นสูตร 21-00 แล้วก็ 16 3 ตัวค่ะ หลังจากที่คุณลูกค้าได้รับต้นลีกวนยูนะคะ ก็รีบเอาต้นลีกวนยูออกจากกล่องเลยค่ะ แล้วก็แกะตุ้มนะคะที่นามัดไปค่ะ แล้วก็วางน้องไว้ในร่มนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้น้อง การแกะตุ้มนะคะ ใช้กรรไกรตัดถุงพลาสติกที่ห่อไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วค่อยรดน้ำค่ะ ทิ้งน้องไว้1คืนนะคะ แล้ววันรุ่งขึ้นก็นำน้องออกมาปลูกได้ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆจ้า